สวัสดีครับเป็นตะวันสุมาในผมมาเดส gaming กันเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันกับเกม Wuthering Waves นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาดูกันว่า Wuthering Waves เนี่ยมีอะไรใหม่บ้างต้องบอกว่าตอนนี้นะครับก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับ Wuthering Waves
A faint
ที่เป็นภาษาไทยนะครับภาษาไทยแบบ
power,
100% แบบจัดเต็มเต็มรูปแบบเลยนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะครับ
but still one.
Wuthering Waves ก็เปิดมาได้เป็นระยะเวลานานพอสมควรนะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผู้เล่นแล้วก็แฟนๆชาวไทยนะครับอยากให้มีมากที่สุดก็คือภาษาไทยนะฮะซึ่งการทำ mod ทำเมิดอะไรนี่มันก็ยังไม่สำเร็จไม่สำเร็จดีนะตอนนี้เนี่ยไม่ต้องทำ mod นะครับเพราะว่าทางเกม Official นะครับอัปเดตเวอร์ชัน 3.0 นะครับมีภาษาไทย 100% บอกเลยว่า 100% นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่าภาษาไทยมีอะไรบ้างและ 3.0 นี่มีอะไรบ้างนะครับก็จะเห็นนะทุกคนตอนนี้ก็คือ patch 3.0 เนี่ยมีอะไรใหม่มากมายนะแต่เอาเรื่องแรกเรื่องหลักๆก่อนเลยนะครับก็คือภาษาไทยเต็มแบบ 100% เลยที่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดดูนี่ แม้แต่ฉายานะครับแม้แต่ฉายาอะไรพวกนี้ก็เป็นภาษาไทยแบบ 100% เลยแล้วก็เห็นไหมครับรายละเอียด story เนื้อเรื่องต่างๆเป็นภาษาไทยหมด 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนบอกเลยว่าเกมเนี้ยข้อดีอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของ story ตัวละครเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำ story หรือว่าทำ quest ต่างๆเนี่ยบอกเลยว่า จุใจมันแน่นอนนะครับสำหรับชาวไทยทั้งหลายเดี๋ยวผมพาไปลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับภาษาไทยเรานะแต่โดยรวมนะตอนนี้ก็คือพวกเอฟเฟกต์
Honor cannot be sung.
อะไรต่างๆก็ยังเหมือนเดิมภาษาไทยนะครับไม่ได้มีเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาไม่มีนี่นะครับไม่มีเสียงพากย์ภาษาไทยเสียงพากย์ยังเหมือนเดิมแต่ว่า ตัวฟอนต์นะครับคำแปลต่างๆนะครับมีภาษาไทยเราเล่นกันเป็นเวอร์ชันภาษาไทยทั้งเกมเลยนะครับก็จะเห็นว่าแม้แต่ว่า UI ทั้งหลายตรงนี้เห็นไหมครับ quest ก็ขึ้นภาษาไทยเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับตัวคำอธิบายต่างๆก็เป็นภาษาไทยนะครับและยิ่งไปกว่านั้นก็คือนี่ครับที่ว้าวมากและที่สำคัญมากของ เกม
Where my blade leads,
Wuthering Waves เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลา
triumph follows.
ตัวละครของแต่ละตัวเนี่ย มันต้องทำความเข้าใจ skill ฮะและ skill ของแต่ละตัวละครเนี่ยบอกเลยว่าโคตรจะยาวเห็นไหมครับโคตรจะยาวนะไม่ว่าแบบการเล่น mechanic ของแต่ละตัวเนี่ยมันยาวมากแล้วเราต้องอ่านกันเยอะนิดนึงเกมนี้และเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีภาษาไทยเลยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเล่นกันก็คือต้องแปลนะครับต้องเอาอังกฤษไปแปลแต่ตอนนี้นะครับก็มีภาษาไทยอธิบายหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น skill ทั้งหลายไหนไหมครับภาษาไทยล้วน ดังนั้นเนี่ยเวลาเล่นหรือว่าเวลาเราต้องการตัดสินใจตัวละครใดนะนี่ผมว้าวมานะเพราะว่าเราจะได้อ่านทำความเข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เล่นทุกเพศทุกวัยเพราะว่าหลายๆคนที่เป็นผู้เล่นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นก็เข้าใจยากนิดนึงพอมีภาษาไทยเนี่ยบอกเลยว่า easy นะครับเพราะว่าทุกคนอ่านได้หมดเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยเลยอันนี้แจ่มมากแล้วก็เนื้อเรื่องเดี๋ยวผมพาดูเรื่องนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าตัว ของ 3.0 เนี่ยมีอะไรใหม่อีกนะครับ คือ 3.0 นะครับ บอกเลยว่า 1 ที่ใหม่และบอกเลยว่าใหญ่มากก็คือเรื่องของทวีปนะครับ ตอนนี้นะครับมีทวีปใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ นั่นก็คือนอกจากล่าสุดเนี่ยผมจะบอกฟังก็คือ story เกมนี้เราเริ่มต้นที่เมืองหวงหลงใช่ปะเมืองจีนนะครับ แล้วก็ต่อแบ็กชอนะครับ แล้วก็ต่อลีนาซิต้าเวอร์ชัน patch ล่าสุดที่เราเพิ่งจบกันไปที่ผมเล่นล่าสุดก็คือลีนาซิต้านะครับที่เราเจอดาร์กไทนะแล้วก็คริสโตเฟโรที่เป็นตัวร้ายนะ สุดท้ายก็รอดไปนะครับ แต่ว่าเราก็กอบกู้ลีนาซิต้าได้แล้วนะครับ ล่าสุดที่ story นะที่ผมเล่น แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาถึงเมืองญี่ปุ่นนะครับที่มีจิสะนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้เล่นเหมือนกัน <laughs> ใครเล่นก็ไปเล่นดู แต่ว่าเมืองญี่ปุ่นจิสะเนี่ยยังไม่ให้ 3.0 นะ เพราะว่าล่าสุด 3.0 เนี่ยเราจะมีเมืองใหม่ล่าสุดอีกนะครับ ก็คือเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งเลยนะครับ ที่มาใหม่เป็นทวีปใหม่เลยนะครับ นั่นก็คือเมืองลาไฮรอยนะครับลาไฮรอยอยู่ไหนเอ่ยผมจะหาไม่เจอแต่เป็นเมืองลาไฮรอยนะ เป็นเมืองที่มาพร้อมกับมอเตอร์ไซค์สุดซิ่ง <laughs> บอกเลยว่ามอเตอร์ไซค์สุดซิ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับตัวเกมเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์สุดซิ่งให้ทุกคนมาซื้อกันแล้วเดี๋ยวผมไปดูกันว่าอยู่ตรงไหนนี่ คือมี map ใหม่ที่เป็น map เป็น region นะ เป็นทวีปลาไฮรอยก็มีหลาย map ในนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นแบบ แบบถนนแบบอะไรนี้มีเยอะมากนะครับ นอกจากแบบญี่ปุ่นที่เป็นเมืองของจิสะแล้วเนี่ยล่าสุด3.0เรามีเมืองใหม่แบบใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ให้ขับกันเพราะว่าใครอยากได้ skin นะ นี่ มี skin มอเตอร์ไซค์ด้วยครับ และนี่คือหนึ่งในตัวละครใหม่เดี๋ยวผมจะให้ดูกันว่า3.0มีตัวละครใหม่ 2 ตัวนะ โอ้เท่จัด เท่จัดเลยนะครับ skin มอเตอร์ไซค์นะครับ และนี่คือเป็นโหมดการเล่นใหม่ล่าสุดใน 3.0 นั่นเอง ใครที่อยากเข้ามาเล่นก็มาลองดูได้นะ เพราะว่าตอนที่เราเล่นเซปติมองเนี่ยไออะไรนะลินาซิต้าเนี่ยเราก็มีปีกนะ มีปีกใช่ปะตอนนี้นะครับพอเข้าแบบลาไฮลอยที่เป็นแบบใหม่ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมขออภัยนะครับ ก็คือมีมอเตอร์ไซค์แล้วนะฮะ เท่จัดเลย เอ้ยดูดิ เห็นไหมครับทุกคนภาษาไทย 100%ไม่ว่าจะอะไรก็ภาษาไทยหมดยกเว้นชื่อตัวละครให้เขานิดนึงแล้วกันนะ ชื่อตัวละครนี่ให้ภาษาอังกฤษเถอะ <laughs> อย่าแปล อย่าทำเป็นไทยเลยเดี๋ยวมันจะตลกเกิน <laughs> นะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือที่ชอบมากที่สุดก็คือเกมนี้ตอนนี้ฟอนต์ภาษาไทยคือไม่กากไม่ดูแบบ ดูมันดู smooth อะปกติหลายเกมเวลาแปลไทยมานะครับ พวกฟอนต์หรือแม้กระทั่งคำแปลนะครับเขาก็จะแปลแบบผิดๆหรือแปลแบบเพี้ยนๆแปลแบบ Google Translate อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือชื่นชมเลย แปลมาได้ดี เห็นไหมครับคลื่นเจิดจรัสคลื่นศาสตรา ไอ้พวกที่เป็น story เนี่ยยิ่งสำคัญเลยเดี๋ยวไปดูตรง quest นะเนี่ยตรง quest อะไรเงี้ยยิ่งสำคัญเลยเพราะว่ามันเป็นการอ่าน story ไหมครับเดิน หวนคืนสู่ดินนะครับลองอ่าน story กันดู ทางการเซปติมองกำลังจัดแมตช์ท้าทายในเขตเมืองเก่า gladiator ผู้กล้าหาญจงออกไปคว้าความรุ่งโรจน์เห็นไหมครับบอกเลยว่าโคตรแจ่มอะ ในเซตมองคุณได้รับข้อความจากฟูมีนเห็นไหมบอกแล้วว่าชื่อตัวละครยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ในดีอันนี้ดีอย่าแปลไทยนะครับ กลุ่มตุ๊กตาสำรวจตัวจิ๋วจากรากูน่าเดินทางมาถึงที่นี่ด้วยเห็นไหมครับ ดีมากนะ ดีภาษาไทยหมดเลย คือมันเล่นแล้วมันจะอินมากขึ้น เดี๋ยวผมพาเล่น story ให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะ story ของตัวจิสะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของตัวละครนะครับ ว่าตัวละครใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างบอกเลยว่าเยอะจัด และนี่ก็คืออีเวนต์นะครับที่ มีเยอะมากใน 3.0 และรวมไปถึงใครที่กลับมาเล่นในช่วงนี้นะครับ เหมือนผมเพิ่งเล่นไปตอนจบที่เป็น story เล่นล่าสุดคือจบที่เป็นจบ story ลากูน่าแหละไอเซปติมอไออะไรนะทวีปเลยนะลากูน่านั่นแหละครับ จบทวีปนั้นเสร็จผมก็พักไปประมาณเดือน 2 เดือนเพราะไม่มีเวลาเล่น นี่ฮะ ใครที่เลิกเล่นไปประมาณเดือน 2 เดือนไปผมนะครับ แล้วกลับมาเล่นเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า เส้นทางหวนคืนกลับมา เป็นอีเวนต์สำหรับผู้เล่นที่กลับมาเล่นนะครับ ก็คือแจกเยอะแล้วก็มี part ด้วย อันนี้คือ part หวนคืนนะ ซึ่งมันได้จุ่มตัวละครแล้วครับ แล้วก็ได้ของเยอะมากมายไม่ว่าจะเป็นของอัพตัวละครต่างๆนะครับ ซึ่งผมมองว่าอันนี้คือดือนะ แล้วก็มีตัวช่วยพัฒนาครับ อันนี้คือความเจริญ อันนี้คือความเจริญของเกมนี้ครับ นี่คือตัวละครใหม่ ตัวละครในตู้ rate up ล่าสุดมี 3 ตัวนะครับ ก็คือมีตัวละครใหม่ มีคาร์เทีย แล้วก็มีเซียโคนาซึ่งความเจริญนะครับ พอเราเปิดได้ปุ๊บเนี่ย ผู้เล่นใหม่ที่กลับมาเฮ้ย ผมจะต้องลงดันอะไรบ้าง จะต้องปั้นยังไงดี นี่ฮะ ความเจริญของเกมตอนนี้ก็คือเราสามารถเลือกเลยว่า ก็คือ1นะ เราต้องไปตีบอสตัวนี้นะ ถ้าเราจะปั้นคาร์เทีย เพราะเราต้องใช้ในการอัพตัวนะฮะ แล้วก็ต้องตีบอสตัวนี้ด้วยใช้ในการอัพตัวเหมือนกันนะฮะเด็กๆ แล้วก็นี่ฮะ เอ็กโคนะครับ เอ็กโคแนะนำให้ใส่อันนี้นะน้องๆอะไรอย่างงี้นะครับ ก็คือดีอ่ะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยต้องมานั่งกดทีละตัวหรือต้องไปนั่งดู เฮ้ย ตัวนี้ผมต้องไปฟาร์มอะไรดีวะ ผมงงไปหมดอะไรอย่างงี้ อันนี้คือดีเหมือนกันเห็นไหมครับ เป็นตัวช่วยพัฒนานั่นเอง และตัวละครใหม่เห็นไหม อ่ะเนื้อหาแนะนำนะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะบอกว่าให้เราไปของขวัญเปิดเรียนมีอะไรบ้างนะครับของขวัญเปิดเรียนของเรานี่ patch 3.0 ก็มีแจกนะฮะเปิดเรียนเพราะว่าต้องบอกว่าเมืองใหม่ล่าสุดเนี่ยมันจะเมืองสีสันที่เป็นเมืองแบบแนวไฮเทคเทคโนโลยีหนึ่งตัวละครใหม่สวยมากตัวละครแรกสุดคือตัวนี้เลยตัวละครตัวนี้เดี๋ยวผมไปดูกันว่ามันคือตัวอะไรนะ เห็นไหมครับและนี่ก็คือความทรงจำทุ่งดารานะฮะอันนี้เป็นอีเวนท์ที่อยู่นานพอสมควรแล้วก็อีเวนต์เยอะมากลองมาดูกันแล้วกันนะครับเห็นไหมนี่ ลาไฮลอยเฮ้ยผมอ่านถูกครับลาไฮลอยมุ่งสู่ลาไฮลอยก็คือนี่ครับเราผู้เล่นเก่านะครับสามารถ ที่แบบยังไม่ได้จบ quest เมืองญี่ปุ่นเราสามารถข้ามได้นะข้าม story ไปเล่นเข้าเมืองลาไฮลอยก่อนได้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลองดูเมืองลาไฮลอยกันนะเดี๋ยวไปพร้อมกันนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพามาดูนี่ครับ มีอะไรอีกตัวละครใหม่อะตัวละครใหม่ ตัวละครใหม่ของเราอยู่ที่ใดเดี๋ยวผมให้ดูก่อนสักครู่อยู่ที่ใด นี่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 แถวนี้ปะ จำไม่ได้ละ ไม่อยู่ตรงนี้ไม่อยู่ตรงนี้ คือ <laughs> ผมเป็นผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นเหมือนกันนะ ตู้ใหม่เมื่อไหร่เดี๋ยวให้ดูอีกที่หนึ่งมันอยู่ทักที่หนึ่งแหละ แถวนี้แถวนี้นี่ ตัวละครใหม่นะครับที่ตอนนี้คือตู้ rate up ตอนนี้อย่างที่บอกนะครับมันจะมีอยู่ 3 ตัวนะคือตัวแรกนี่ครับตัวละครใหม่ล่าสุดลีเน่นะครับลีเน่นี่เป็นตัวละครที่เป็นตัว 5 ดาวตัวใหม่ธาตุแสงสเปกตรัม นะครับและตัวนี้นะครับทำหน้าที่เป็น sup damage นะครับลีเน่ทำหน้าที่เป็น sup damage เลยใครที่สนใจในการเอาตัว sup มาเล่นร่วมทีมก็น่าสนใจนะตัวนี้ เป็นตัว sup damage นะครับแล้วก็ตีธรรมดาแรงพอสมควรแล้วก็เป็นตัวช่วย burst damage เป็น damage amp นะครับแล้วก็ Resonance Liberation ก็คือถ้าไม่ตาย amp คือช่วยเสริมความแรง skill ช่วยเสริมความแรงถ้าไม่ตายตีธรรมดาได้ด้วยปกติตัว sup เกมเนี่ยนะครับถ้าเราเปิด CS6 ได้เปิดสุดได้นะมันจะเป็นตัว damage ได้หมดแหละ <laughs> ตัวนี้จริงๆเนี่ยก็ดีนะครับใครที่อยากจะเปิดได้แต่ถ้าใครที่มีตัว sup อยู่แล้วผมว่าข้ามได้เหมือนกันไปดูตัวที่2กันอ่ะแต่ว่านี่เลยนะครับตัวละครสุดจ้าบสุดแบกนะครับคาเทเทียนางเอกของ เมืองลากูน่าตอน story ลากูน่าเรานางเอกและนางร้ายที่เป็น <laughs> กึ่งนางร้ายไม่ใช่นะไปดู story กันได้ตัวนี้กลับมาให้เปิดนะครับบอกเลยว่าแจ่มเป็นตัว damage หลักเลยแล้วก็มีเซียโคน่านะครับจริงๆเล่นคู่กับน้องคาเทเทียได้เลยสองนี้เล่นคู่กันได้นะครับทุกคน อ่ะอันนี้เป็นตู้ครึ่งแรกแล้วกันนะครับใครที่สนใจในตู้ครึ่งหลังเดี๋ยวผมให้ดูว่ามีตัวอะไรอีกและนี่นะครับเปิดให้บริการวันที่25ก็คือ patch 3.0 เนี่ยมันเปิดให้บริการวันที่25วันคริสต์มาสเลยนะครับ Merry Christmas กันเลยทีเดียว ตัวละครมี 2 ตัวนะครับแล้วก็ภารกิจหลักใหม่นะครับมันก็จะขึ้นเลยนี่ครับบทที่ 3 ตอนที่ 1คบเพลิงดาราใต้ทุ่งน้ำแข็งเขาบอกแล้วโคตรเจ๋งนะเห็นปะมันเป็นภาษาไทยล้วนนะ เด็กเพื่อมุ่งหน้าสู่ลาไฮลอยดินแดนที่ถูกโอบล้อมด้วยพายุสุญญตาเฮ้ยคำศัพท์แม่งก็แปลออกมาเป็นภาษาไทยที่เวอร์ไปหมดนะอรุแรงก็ได้ก้าวสู่เลยเห็นไหมครับ เป็นภาษาไทยคุณได้พบกับนักเรียนสาวลีเน่นะครับเป็นนักเรียนนะลีเน่เป็นนักเรียนนะครับโดยบังเอิญและได้พาคุณไปยังจุดหมายของการเดินทางครั้งนี้สถาบัน Star Torch ระหว่างขั้นตอนการเข้าศึกษานครแห่งวิชาการอ๋อเป็นนครแห่งวิชาการนะครับ เห็นไหมฮะทุกคนสามารถมาอ่าน story ตรงนี้ได้ก่อนนะครับแล้วก็นี่รุ่งอรุณครั้งที่2สามารถกดดูได้และนี่คือตัวละครตัวที่2ใน patch นี้ครับตัวโคตรเท่อันนี้คือผมแม่งเห็นดีไซน์ก็อยากกดแล้วอะแต่เสียดายมากที่น้องเป็นตัวละครสาย sup เดี๋ยวผมบอกว่าน้องตัวอะไรบ้างนี่ฮะตอนที่2สู่รุ่งอรุณครั้งที่2นะครับวิกฤตจากวอยวอร์มได้สงบลงชั่วคราวพิธีกรรมที่สหพันธ์สเปซเทรคเฝ้าศึกษามาอย่างที่ผมบอกแล้วว่าเกมเนี่ย story อ่ะมันปูมานานนะมันปูมายาวมากตั้งแต่ 1.0 2.0 จนถึงตอนนี้ 3.0 story มันปูมาได้ยาวมากแล้วก็ยังไม่จบโดยเฉพาะตัวร้ายเราสกาเนี่ยตั้งแต่ซีซั่นแรกภาคแรกที่เล่นกันมาตั้งแต่เกมเปิดสกาก็ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะมาเล่นก็ลองดูได้เลยบอกว่าเนื้อเรื่องเข้มข้นจัดๆตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้วด้วยนะเห็นไหม อ่ะนี่พื้นที่ใหม่ครับลาไฮรอยเห็นไหมครับลาไฮรอยพื้นที่ใหม่สถาบัน Star Torch ศูนย์สังเกตการ Space Trek โอ้โหแม่งเท่จัดเส้นทางทอสู่ดวงดาว อุ้ยอยากไปเล่นแล้วอ่ะนี่ครับป่าเบียเตอร์นะครับแล้วก็มีน้ำตกอาร์เจนแฟร์โอ้โหมีน้ำตกด้วยว่ะ ซีซั่นนี้เอ้ยไม่ใช่ patch นี้นะครับ เราจะได้ไปเที่ยวน้ำตกกันด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูลาไฮลอยแล้วกันนะ นี่แหละครับแบบใหม่นะ 3.0 กิจกรรมครับ กิจกรรมก็มีว่าโครงการบุกเบิกลาไฮรอยนะครับ ความทรงจำแห่งทุ่งดารา บอกเลยว่าแม่งเยอะไปหมด ต้องมีเวลาเล่นนะครับ คือมันเกมที่ดีอ่ะ คือถ้าเกิดมีเวลาเล่นคือมันดีมาก เล่นแบบชิลๆ แล้วนี่ครับ ปฏิบัติการฟื้นฟูศูนย์สังเกตการณ์เห็นไหมครับ มันเป็นเมืองไฮเทคอย่างที่ผมบอกนะ ศูนย์สังเกตการณ์ ศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันเลยมีมอเตอร์ไซค์ครับ เป็นธีมไฮเทค นี่ฮะศัตรูใหม่ครับ มีใครบ้าง ไฮเวเทียนะครับ ระดับไฮเวอร์ลอร์ด Overlord ระดับ Overlord ครับสหพันธ์สเปซเทคสร้างอาเรและเกาะแกะรอยแห่งแรกบนพื้นทะเลสาบอุ้ยเท่ว่ะ รายละเอียดศัตรูเฮ้ย เท่จัดเลยว่ะ แต่ละตัว อันนี้เป็นแนวแบบ space แล้วอะแนวแบบไฮเทคเห็นไหมครับ นี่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 อันนี้มอไซค์ครับ motorbike สำรวจภูมิทัศน์อย่างที่ผมบอกเลย กลไกเสียงเพี้ยน มีกลไกเสียงเพี้ยนเกิดขึ้นด้วยครับ สามารถอ่านได้เพิ่มกลไกเสียงเพี้ยนระหว่างการ resonate ทำความเพี้ยน ค่าความเพี้ยนเสียง and สูญเสียเสียงประสานการโจมตีของ Resonator จะสะสมค่าความเพี้ยนเสียง แจ่มมาก แจ่มสุดๆ ทีนี้ Resonator เรามีอะไรบ้างครับ ตัวแรกมาดูกัน ก็คือตัวละครใหม่มี 2 ตัวนะ ตัวแรกเป็นธาตุแสงครึ่งแรกนะครับลีเน่เป็นสาย sup damage sup damage ก็ตีธรรมดาได้แล้วก็ช่วย boost damage skill damage ulti นะครับ คล้ายๆตัวทัพทั้งหลายแหละนะ ส่วนตัวที่ 2 นะครับ ตัวนี้โคตรจ้าบโคตรเจ๋ง ผมอยากได้ตัวนี้มาก ผมอยากเปิด S6 มากเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเปิดไหมนะ แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะโดนคาร์เทีย S6 นะครับ เพราะว่าคาร์เทียแม่งตัวแบกอยากได้เหมือนกัน มอนี่นะครับ น้องมอนี่ Resonator ใหม่ตัวนี้จะมาในครึ่งหลังนะครับ ช่วงปีใหม่นั่นแหละนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรแจ่ม เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวละครสาย sup เหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ sup เหมือนลีเน่นะลีเน่เนี่ยเป็น sup skill sup damage sup โจมตี sup อะไรเงี้ย แต่ว่ามอนี่นี่จะเป็น sup ในแง่ของการที่เป็นตัวละครมันจะช่วย sup ผมอ่านในเว็บให้ดูนะ ในเว็บมีรายละเอียดบอกนะครับ เป็นตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็น support healer เป็นสาย sup และเป็นสาย heal และช่วยเพิ่มความแรง skill ได้ ก็คือเป็นตัว damage amp ก็คือช่วยเพิ่มความแรงของทีมได้ แล้วก็ True Rupture Response อันนี้ก็คือเป็นแบบสายมันเป็นไอ้นี่นะ เป็นธาตุไฟอ่ะ เออ นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือตัวนี้ก็คือ Off Tune Build Up Rate ก็คือเป็นตัวละครสาย sup ที่ heal ได้ แล้วก็ช่วย burst damage ให้ทีมได้ด้วย ช่วย boost damage นะกันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเจ๋งไหม แต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้อาวุธเป็นอาวุธดาบใหญ่ โคตรเท่เลยอ่ะ อาวุธเขาเท่มากครับ โอ้โห และนอกจากนี้นะครับ patch ใหม่ล่าสุด 3.30 เรามีนี้ด้วยนะ มีอาวุธสีรุ้ง <laughs> อาวุธสีรุ้ง อันนี้เป็นอาวุธถาวรอันใหม่นะครับ สามารถมาดูกันได้ โคตรแจ่มอ่ะ มา เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูstory กันนิดนึงแล้วกันครับ เบื้องต้นแล้วกันนะครับ เข้าสู่ลาไฮลอยไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไร let's go มาครับผมจะพาทุกคนเข้าสู่ลาไฮลอยกันว่ามันได้ไหมผมกดล่วงหน้าเลย ต้องการล่วงหน้าไปยังลาไฮลอยหรือไม่ต้องการจะเป็นส่วนบริษัทเรียลอยเพื่อสมานเรื่องที่เข้มข้นขึ้น คือจริงๆเนี่ยเรานะครับ เราจะต้องเดิน quest ตาม story ไม่ควรข้ามถ้าอยากจะเข้มข้นนี้เขาเตือนนะ แต่ถ้าใครแบบรีบอยากจะข้ามไปก่อนก็สามารถกดทดลองล่วงหน้าได้ แต่ผมจะไปไม่ข้ามดีกว่า ผมเปลี่ยนใจละ เพราะว่า เพราะว่าถ้าข้ามเนี่ยเดี๋ยวมันไม่เจ้มจนฮะ ไม่เจ้มจนเราจะไม่ได้นอนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเดิน quest ให้ดูหนึ่งอันแล้วกันครับว่า quest มันเป็นยังไง ผมจะลองมาเดิน quest เหลืองอันนี้ให้ดูนะ ตอนนี้ผมกำลังจะไปเมืองญี่ปุ่นอยู่เลยนะ ไปหาจิสะ ผมเพิ่งจบ story ของไอตัวนั้นไปเอง พี่บอดนะครับ พี่บอด ดูนะดูนะ นี่ ตอนนี้กำลังอำลา เอ้ยเดี๋ยวนะนี่ Black Shores นี่ อันนี้ story Black Shores เนี่ย เดี๋ยวดูกันครับดูนะครับ ให้ดูแล้วกันว่า story ภาษาไทยมันเป็นยังไง คือทุกคำศัพท์เป็นภาษาไทยหมด ผู้เล่นทุกเพศทุกวัยสามารถอ่านคำแปลได้แล้วก็ ดื่มด่ำอิ่มเอม นี่อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้คือ แฟนนางเอก
About that frequency dwelling within you.
อันนี้แฟนตัวจริงนะ ครับ ส่วนเรื่องความถี่ที่อยู่ภายในตัวคุณนั้นน่ะ หมายถึงแอบบี้เหรอ เห็นปะบ้าโคตรเข้มข้น แอบบี้
Yes.
ใช่แล้ว
It seems to be hungering for something.
ดูเหมือนว่ามันกำลังอยากกระหายบางอย่างอยู่นะ
Have you ever felt anything unusual?
นายรู้สึกแปลกๆอะไรบ้างไหม ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย เห็นไหมครับภาษาไทยล้วนนะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยนะให้จบอันนี้เนี่ยเดี๋ยวได้ดูว่าภาษาไทยเป็นไง บอกเลยว่ามันอินขึ้นเยอะมากครับพี่น้อง
My Sonoro can sense even the most minor changes in frequencies.
โซโนโลของฉันสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงความถี่แม้จะเพียงเล็กน้อยที่สุดนะ
So I can tell that there's something strange about that frequency.
ฉันเลยบอกได้เลยว่ามีบางอย่างนะแปลกๆนะกับความถี่ของแอบบี้นั่นน่ะ
I'll search for more information in the Tethys system and share what I find with you.
ฉันจะไปหา ข้อมูลเพิ่ม เติมให้ นะ และฉันจะบอกนายให้ถ้าเกิดว่าฉันเจออะไรนะ ตอนนี้ระบบเทสิตเป็นยังไงบ้าง พระเอกถามครับ อ๋อนี้อันนี้ตอนจบ Black Shores ครับ ผมลืมเล่น
After being fixed, it's executing the master command given at its creation.
หลังจากซ่อมแซมเรียบร้อย แล้วมันก็ทำตาม คำสั่งหลักที่ได้รับตั้งแต่ตอนสร้างขึ้น
The core computational unit has now been replaced by a special frequency that shares similar properties as the Lament.
อันนี้คือตอนที่พระเอกจบ Black Shore ด้วยการ กลับไปช่วย Shorekeeper ออกมาครับ อันนี้คือ นางเอกนะ อันนี้นางเอกของพระเอกของเรานะ อะไรนะ my love something จำไม่ได้ แล้วผมเล่นจบ
But this one is
ตอนนั้นคืออินมาก story อินมาก
more harmonious and mild.
แต่ความถี่นี้มีความกลมกลืนและอ่อนโยนมากกว่า แล้วเธอล่ะยังต้องติดอยู่ที่นี่หรือเปล่านะแบะ Shorekeeper เอาแล้วครับพระเอกเราถามแล้วนางเอกไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันเถอะนางเอก
No.
ไม่แล้วนี่ไงเห็นไหมฉันไม่ติดอยู่ที่นี่แล้วฉันไปด้วยก็ได้นะอะไรเงี้ยเอ้ยโอ้โห
Although I must stay here and watch over the Black Shores,
ถึงแม้ฉันจะ ต้องอยู่ที่นี่คอยดูแล Black Shore แต่ ตอนนี้ฉันสามารถ
I'm now able to bathe in the sunshine
ออกไปอาบแสงตะวันและสัมผัสถึงลม ทะเลกับคุณได้แล้ว
and feel the sea breeze with you.
โอ้โหโคตรแจ่มอ่ะ นี่แหละอิสรภาพล่ะ Shorekeeper ที่รัก สุดยอดว่ะ อันนี้สุดจริง
It feels delightful. I know you have your own journey to finish.
ใช่แล้ว ฉันรู้ ว่าคุณเองก็มีการเดินทางต้องทำให้สำเร็จเห็นไหม
You can entrust the Black Shores to me,
ครับ วางใจฝาก Black Shore ไว้กับฉันได้
and I'll carry out my duty as you have the full support of the Black Shores, no matter where you are or how far you go.
เลย และฉันจะทำ หน้าที่ของตัวเองที่เคยเป็นเสนอมา ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันก็จะ support นายเสมอ ไม่ว่านายจะไปที่ไหนไกลแสนไกลแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
And despite all the many names you bear,
เห็นไหมครับ และแม้ว่าคุณจะมีชื่อให้เรียก มากมาย ฉันก็เห็นตัวตนแท้จริงของ
I see you
คุณ
for who you truly are.
เห็นไหมครับ นี่คือนางเอกหลักนะครับ ที่เห็นตัวตนที่แท้จริงของเราเพียงผู้เดียวนะฮะ
Wherever your path leads,
เออ
I hope to walk it with you.
ฉันหวังจะเดิน เคียงข้าง ไปกับคุณ โอ้โห น้องชอของเรานะครับ สุดยอด จบครับ เส้นทางกลางสู่เห็นไหมครับ อันนี้ผมมาดูให้ดูนะ story ภาษาไทยมันเป็นอย่างไรบอกเลยว่า
Stay behind me.
อินมากครับ ถางเส้นทางกลางหมู่ดาวเห็นไหม เอ้ย บอกเลยว่าแจ่มมาก เอายังไม่จบเหรอ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูนิดนึงกันนะ ให้ดูจบนี้แล้วก็ค่อยพอแล้วครับ มันจะชักกระยาวเกินละ นี่อะไรครับเนี่ย พระเอกเรากำลังเดินออกจากแบ็กชอแล้วครับ เฮ้ย นี่ครับ เจอ เพราะว่าหลังจบแบ็กชอมันจะมาเจอไอ้ตัวนี้ต่อครับ คาเมเลีย
Aha!
ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดคุณก็มาแล้ว
You're finally.
นี่คือแม่นางคาเมเลียฮะ ผมเล่นใน story ของไอ้
It's been a while, my sweet seed of fate.
พาโลนี่เศร้ามาก ไม่เจอกันนานเลยนะในขณะโชคชะตาของฉัน
Are you here for the flowers? Perfect timing.
คุณมาดูดอกไม้ที่นี่เหรอ มาถูกเวลา เลย ฉันกำลังผลิมันกำลัง
They're about to bloom.
ผลิออกดอก
Consultants roam all across Solaris,
พอดี คุณชอบดอกไม้เหรอ
and when they return.
สุดยอดอะ
Nuh-uh.
โอ้ย
I just enjoy planting them.
ดนตรีดีมาก ฉันชอบช่วงเวลาที่ปลูกดอกไม้มากกว่านะ อะไรอย่างงี้นะครับ
Watching them grow, waiting for them to bloom.
เห็นไหมครับ โอ้โห
Of course. Every day, I'm consumed by the urge to see it thrive.
ภาษาไทย ล้วนๆ อ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
Trembling. <laughs>
ทุกคนเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปก็
It's the best thing.
ใครที่อยาก จะเล่น
Just a little fun of mine.
แล้วก็ดื่มด่ำกับในเรื่องบอกเลยว่าจุใจแน่นอนตอนนี้ภาษาไทยเต็ม stream แล้ว
Well, how's it going? Enjoying your time here?
เต็มรูปแบบ
I heard you got the Shorekeeper,
สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับ ผู้เล่นชาวโลเวอร์และแฟนของโลเวอร์พระเอกเรา
and all of us.
แฟนนูบ้านะครับบอกเลยเป็นเกมที่ดีผมชอบมาก เดี๋ยวไว้เจอต่อใน คลิป หน้าขอบคุณทุกคนมากใครดู
Didn't know the shore you are.
จนจบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ใครอยากสนับสนุนช่องก็เข้าร่วมเป็นชาวเกลือ กดสมัครเข้าร่วมชนได้ใต้คลิปนะครับใครที่เป็นชาวเกลือก็ขอให้ไม่เกลือตลอดไปขอให้เล่นเกมให้สนุกนะ
Hey, Bloomburrow. It's Beatrice.
ครับ ขอบคุณมากที่มารับชมกัน
Remember me from the Aerosol?
คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ ครับจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับผม
I hate to ask.
ขอบคุณมากครับ
We've run into some... I'll explain everything.
เจอกันใน คลิปหน้าครับผม
Thanks a lot.
หรือมาที่ช่องมาดู
And
ไลฟ์กันได้นะครับ
don't worry.
Oh,
มีไลฟ์เรื่อยๆ
if only you could.
สวัสดีครับ